เย็นเนาะ
เย็นละเอียดมากเลยเหรอ
เย็นเย็น
อันนั้นก็เกินของหน้าตาไป โอเคนี่คือน้ำยา น้ำยาที่ใช้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะถูกสต็อกไว้ที่ห้องสต็อกไปห้องสต็อกไปยังครับ
ยังค่ะ
ยังนะครับอ๋ออยู่ชั้นบนนั่นเป็นสต็อกใหญ่ที่เราซื้อมาจากบริษัทแต่อันนี้เราจะเบิกเก็บไว้ ให้พอต่อหนึ่งสัปดาห์ที่ใช้ สังเกตไหมครับว่าน้ำยาเนี่ยจะถูก add เข้าไปในโมดูลต่างๆที่เครื่องเรามี น้ำยาทำที่อะไรหนึ่งน้ำยาหนึ่ง specimen คนไข้ทุกอย่างจะถูกมาผสมกันในแต่ละโมดูลมันจะดูดเนี้ย input output เราประมาณแปดร้อยเคสต่อชั่วโมงต่อหนึ่งเครื่อง รวมแล้วเป็นทั้งหมดประมาณ สองพันประมาณต่อหนึ่งชั่วโมงต่อ sample แต่ถามว่าทำทันไหมในชั่วโมงที่ peak ของเรา specimen ทั้งวอร์ดและ โอ พี ดี เนี่ยมาเยอะมากนะครับเท่าที่รู้คือเราจะรู้กันว่าโรงพยาบาลเราคนไข้เยอะเนาะนะครับ ก็จะไม่ค่อยทันนะครับถ้าน้องเอ่อจบแล้วจะส่งแลบก็ เราวันดีไว้ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงก็ต้องดูช่วงเวลานิดนึงอย่างตอนบ่ายนะครับงานเริ่มว่าง นะครับแต่ตอนเช้าเนี่ยอาจารย์ลงเยอะ ก็คือแลบจะเยอะมากนะครับ น่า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 จะเข้าใจกันอันนี้เป็นตู้สองถึงแปดเหมือนตู้แช่ขายเป๊ปซี่ทั่วไป นะครับน้ำยาเก็บไปที่นี่ แล้วก็ตู้ข้างหลังนะครับตู้ลบยี่สิบองศาอันนี้จะเก็บ control control มีไว้ทำอะไรคือเป็นตัวที่ test ว่าเครื่องเราเนี่ยอยู่ใน status ที่โอเค นะครับ ว่าใช้ได้ใช้การได้เราจะลง control วันละสองครั้ง
เปิดออกมามันจะเป็นยังไงอะครับ
นะครับ นะครับ
เขาใส่อะไรเข้าไปข้างใน
มันก็เย็นเย็น
ลบยี่สิบมันจะเป็นไง
ยี่สิบก็เป็นประมาณนี้
เฮ้ยขอดูมั่ง
ได้ครับ
เย็นน้ำเย็นไหม เกิดเอาไปเอาเอาน้ำไปแช่มันจะเย็นเร็วป่ะคะ
เย็นเย็นเย็นเร็ว
เย็นเร็วเลยเหรอ
แล้วจะกินได้ไหมอะ
ก็ให้มันกิน
กินได้ซื้อที่ไว้ที่บ้านก็ได้
ให้มันเย็นแป๊บหนึ่งอะ ตู้เย็นไว้
นี่อันนี้ก็
เอาไปแช่ติม
จะเก็บทุกอย่างไว้คือประมาณนี้เลยอันนี้จะเป็นโปรเจกต์พวกอาจารย์นะครับเดี๋ยวพอน้องๆเป็นเป็นเป็นหมอกันเนี่ย ก็ถ้าทำโปรเจกต์อะไรที่ร่วมกับแลบเราก็จะเก็บไว้ในนี้นะครับ
โครงการ
โครงการ
ลบยี่สิบเลยเหรอครับ
รอบที่สิบอันนี้ยังน้อยมีข้างบนมีลบหกสิบก็มี
โอ
โอ้ย้มันจะเย็นมันเย็นยังไงอะ
ยจับใส่เข้าไปเลย
แช่ข้ามปีแช่